อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ เอาอีกแล้วรายการ <laughs> Unbox Kitchen EP ที่ 3 ครับ EP นี้มีของที่น่าจะเปิดดูกันแน่นอน อันนี้จะเป็น แนว Art Toy ครับ รู้จัก Art Toy ไหมฮะพี่เอ็มพี่แอมไม่ใช่พี่เอ็มทุย
art toy รู้จักครับ ก็จะเป็นงานเป็นของพวกศิลปินดีไซน์ประมาณนั้น
แต่เดี๋ยวนี้ Art Toy นอกจากเป็นศิลปินแล้วอ่ะ มันจะมีงานที่เป็นพวกค่าย แล้วทำให้มันดูเป็น art อย่างเช่นเหมือน 3A ที่มาเป็นค่ายใหญ่เหมือนกัน แต่ก็ทำแบบเหมือน art toy เหมือนกันก็มี Ashley Wood Design ไงลงสียังสวยๆเลย
อืม
หลังๆเนี่ยจะมีค่ายจีนค่อนข้างจะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวจะพยายาม หาซื้อสรรหามาเปิดให้ดูว่าพวก art toy ที่มันไม่ใช่แค่ศิลปินทำเป็นค่ายเลยอะทำลงสีสวยๆอะแรกจริงๆ แรกๆอะแม็กฟาเรนนะ เป็นคนเจ้าแรกที่ทำเป็นแนวเนี้ย
ทำ art toy เนี่ยเหรอ
ทำของเล่นที่ paint อะ แล้วมันดูเป็น
อ๋อ
art อะ
อืม
มันไม่ใช่แค่ของเล่นแล้วแม็กฟาเรนเนี่ยเจ้าแรกๆหลังๆนี่ฮ่องกงเนี่ยไต้หวันมาแรง
เป็นคนเปิดศักราชนั่นเอง
ใช่ นี่ <coughs> วันนี้ครับ หนึ่งในค่ายของก็น่าจะฮ่องกงอ่ะมั้งผมว่า เพราะ พวกฮ่องกงจะเป็นพวก ตั้งชื่อค่ายอ่ะตั้ง
Doomsday Rat
ชื่อแบบไม่สวยอ่ะไม่เท่อ่ะเนี่ย GD Toys นะ
GD Toy อ่า
GD Toy หรือ Hot Toy ก็ฮ่องกง
อืม
ตัวนี้ใครรู้จักบ้าง คือออกมานานสักพักแล้วเหมือนกันแหละ ออกให้ pre-order นะ แต่ว่า ผมก็ได้มาละ ได้หลังพวกเขานั่นแหละ1:6 ชุดผ้า doomsday rat ใครนึกออกบ้าง นึกไม่ออกกูแกะให้ดู แกะเลย
จริงตัวนี้ทางพี่อาร์ตก็เหมือนตอน pre-order ก็ส่งรูปให้ผมดูใช่ไหม
ใช่
ก็
ว่าอยากได้เหลือเกิน
ในรูปนี่สวยใช้ได้เลยนะ
ในรูปสวย
สวยเลย
จัดแสงถ่ายดี
เราขอให้มันออกมาแล้วมันเป็นแบบนั้นนะ
เฮ้ยผมว่าโอเค ดูความพรีเมียมซะก่อน นี่เป็นไง
เดี๋ยวผมช่วย
พลาสติก เอ้ย
โอ้
ทำเป็นเล่น
เฮ้ย ก็ยังดูประทับใจอยู่นะ
เฮ้ย อันนี้ด้านหน้า
artwork
เฮ้ย นี่ค่อนข้างจะ Hot Toys เลยนะ
เฮ้ย ดูดีนะ
ดูดีเลยแหละ ดูดีจนไม่อยากแกะ
เนี่ยถ้า
ไม่แกะได้ไหม แกะ แต่คนอย่างผมแกะเล่นอยู่แล้ว ผมไม่ได้แกะ ไม่แกะขาย
ต้องดูเลยอะว่า
โอ้เนี่ย
หน้าที่ paint มาเนี่ยได้แบบนี้จริงไหมถ้าได้แบบนี้จริงนี่เป๊ะโอ้ยดูดี
กระดงกระดาษอย่างเงี้ย ต่าง กับไอตัวเมื่อ EP 2เลยนะ กล่องเนี่ยคนละเรื่องเลยนะ
กล่องนี้ดูดีกว่าเยอะ
คนละเรื่องเลยนะ โอ้โห นี่ไง เห็นไหม
ปั๊บ กล่องแม่เหล็กด้วย
กล่องแม่เหล็กครับว้าวเจ็ดโด
ดูสิ
โอ้แตกมาด้วยเฮีย แตกมาเลย
อะไรแตกอ๋อซองกันชื้น
ซองกันชื้น อ่ะ มันหล่นมาเลยอย่างนี้อ่ะดูก่อนแล้วกัน ว่าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
ผมดูไม่
Doomsday ของ gd toys นะก็จะเป็น เขาคงแบบว่าจินตนาการว่ามันเป็นโลกอโพคาลิปส์อะไรสักอย่างอ่ะผมชอบประมาณนี้อยู่แล้วล่ะ ก็จะ มีเอาตัวรอดอ่ะสไตล์ survival อ่ะอ๋อนี่หมวกอ่ะหมวกก่อนเลยทำดีว่ะ กินจีน
กินจีนด้วย
กินจีน
เป็นไงวะพี่กิน
กินจีนจะเป็นอย่างเงี้ยกินจะแหลมๆอ่ะ กินจะแหลมๆหน่อยกินญี่ปุ่นจะแบบนวลๆ
นี่ข้างในเป็นแบบไอ้นี่ด้วยนะ เป็นขนแบบ
เป็น กำมะหยี่เอ้ยเป็นขนๆใช่ไหมเป็น fur
ตัวลงตัวล็อกสายล็อกล็อกได้จริงนี่
เห็นนะเนี่ย
เข็มคงเข็มขัดล็อกได้จริง
อันเนี้ยคนละเกรดเลยกับอันเนี้ยก็ไม่บอกราคาดีกว่า แต่ว่าก็สูงกว่า Hell Girl แน่นอนเพราะว่างานเนี้ยขนาดนี้แต่ไม่ได้ไม่สูงมากเท่าไหร่หรอกเพราะผมก็ได้ตั้งแต่แบบ เล็งมานานแล้วล่ะแล้วซื้อหลังจากนี้อีกสัก 4-5 เดือนก็น่าจะอ้วกแตกคงซื้อไม่ไหว พลาด ต้องผูกอะไร something
น่าจะพันคอป่ะพี่
ไม่มีนะ
อ้าว
คอไม่มีนะหรือผูกแขนผูกอะไรอย่างเงี้ยวะ
ไม่รู้เดี๋ยวเราแกะออกมาก่อน พันปืนแน่เลยว่ะ
พันปืนเหรอ
ใช่ใช่นี่
เฮ้ยทำดีว่ะนี่เป้ เฮ้ยมัน
ตัวล็อก
ผมว่าเขาแข่งกันเลยนะแข่งกับ
ตัวล็อกนี่เป็นลวดเลยนะพี่เป็นลวดจริงๆเลย
อ๋อเหรอ อ๋อทำแบบ จริงจังนะซิปเซิร์ฟใช้ได้จริงว่ะอันนี้เปิดได้จริงได้จริงด้วยจ้า นี่
เฮ้ยดี
ได้จริงด้วย
เฮ้ยอยากได้เลยว่ะ
เนี่ยงานดีๆเนี่ยมันก็เปิดแล้วมันก็ฉ่ำใจไงแต่ใส่ก็กลัวจะหักคามือ
นี่
กูละเสียวจริงๆกูละเสียวจริงๆ
มือเบาๆเดี๋ยวผมจัดการให้ เพราะ เรียบร้อย
แปะเป้ใช่ไหม ใช่ไหม
อันนี้น่าจะใช่
เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ
สติ๊กเกอร์
เข็มกัดอะเข็มกัดอะทำฟิลเหมือนเข็มกัด
อ๋อเข็มกัด ไม่อยากจะคิดถึงแต่ตรงตัวล็อกตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ
เอาเหรอไม่ใช่เงินเหรอ
ใช่ตัวนี้เป็นพลาสติกตัวนี้เป็นลวด
อ๋อนี่อันนี้คือน่าจะเป็นพวก สายสะพายเข็มโค้งเข็มขัดไอ้ มันหมวกคุ้นๆว่ะมันใช่ไอ้นั่นเหรอวะ
หมวกเหมือนนี่ไงพับจีปะ
หรือตัวนี้มันคือตัวพับจีวะ
ใช่ ไม่น่าเกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวเนาะ
เพราะจริงๆหมวกมันมีหูเป็นมิกกี้เมาส์ด้วยนะ
ใช่เพราะนี่มันเป็นตัวหนูอ่ะมันเหมือนจะอ๋อมันมีมิกกี้เมาส์ใช่ไหม
ซิปเปิดได้จริงด้วยอ่ะถ้าข้างในมีอะไรอ่ะ
ฮะไม่ได้ข้างในกูว่าน่าจะมีไอหาโฟมยัดเข้าไป
พี่แกะหรือยัง อ๋อ
เฮ้ยดีนะเนี่ยมีซับด้วย มีแกะได้ เป็นไอ้นี่เหมือนกันตัวแกลบๆเหมือนกัน
ไอตัวนี้แม่งเล็กดีนะ
คนไว้ก่อน
กลัวหักเลย
คนไว้ก่อน นี่ หู
แต่สีมันก็ยังไม่ค่อยแบบสีมันก็ยังไม่ค่อยนี่เนาะ ตรงเนี้ย
คือบ้า repaint แหละ
ดูสีมันดิ
ใช่ไหม แต่สีมันด้านๆหน่อยนะ
มันน่าจะทำให้มันแบบไอ้นี่นิดนึงอ่ะน่าจะทำให้มันแบบว่า
มีสองชั้นครับท่านผู้ชม
apocalypse อะ
นี่
apocalypse มันควรที่จะต้องแบบ apocalypse กว่านี้นะ
เอาหนังสวยนะเนี่ย
มีหนูด้วย
อันเนี้ยผมหวังว่าเพราะในรูปแม่งมีไฟ
แต่อันเนี้ย ก็ดูเป็นหลอดนะ
อันนี้มีไฟว่ะ
เฮ้ยดี
มีไฟว่ะ
เฮ้ยเจ๋ง
แต่ไฟในรูปมันสวยกว่าว่ะมันสีส้มอ่ะ
นี่หนู
มันเหลืองใช่ หนูอ่ะ
หนูหน้าตาแปลก
หนูมันให้มากี่ตัว
จมูกก็ไม่ค่อยหนูแต่ก็โอเคแหละ
มันหนูน่ารักไงเพราะมันให้มาใส่มันในนี่ไงให้มาไว้ในกระป๋องอะตามรูปอะมันอยู่ในกระป๋อง
น่ารักดีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
อย่างนี้
อ๋อไอตัวนี้ติดตรงนี้นะ ติดตรง
ลวก
นี่
อ๋ออย่างนี้นะ น่ารัก แต่ว่า ไอ้เหี้ยติดใจว่ะ
แต่สีก็ยังเพ้นได้ไม่ค่อยเท่า TA เท่าไหร่ผมว่า
โอ้ยสู้ TA ไม่ได้อยู่แล้วว่ะ
ความ apocalypse มันต้องสกปรกนะ
มึงดูการป้ายสนิมแม่งเดนี่ไม่ใช่ป้ายสนิมแล้ว
อันนี้มันไม่สก <laughs> มันดูทุกอย่างมันดูเป็นสติกเกอร์อ่ะ อันนี้มันก็สีแบบเหมือนจะเลอะแต่มันก็ไม่เลอะเห็นไหม
อันเนี้ยผม repaint แน่นอนเพราะผมไม่ขาย
พี่ได้ paint สนุกเลยอ่ะ
ผมบอกเลยว่าผมไม่ขาย ผมชอบมาก
ไหนแล้วนี่ paint มาทำไมเนี่ย
ๆ น่าที่บอกไงแบบ ไอ้เหี้ยก็ใจดีอะแต่ใจดีผิดที่ไปหน่อยอันนี้สวยว่ะ
นี่เปิดปิดได้ไหม
ตัวล็อก เปิดปิดได้นิดนึง
อ๋อคือใช้งานได้
ได้แค่นี้ง้าง
อ๋อโอเค
อีกนิดหักชัวร์ ผมอะ repaint
ให้มันดูสกปรกกว่านี้หน่อยนะครับผมเกิด
ใช่ สกปรกกว่านี้กระเป๋าคาดเอวน่าจะมีของชนของ สวย หูพี่แอมต่อหูหมวกมีดก็
มันต่อได้ทั้งมันเป็นไอ้นี่นะมันสามารถใส่เสียบกับอันนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
เออว่ะ
มันน่าจะไปจิ้มกับหัวมั้ง
กูว่าใช่
หรือจะต่อกับหมวก
เอางี้คือหัวเป็นรูงี้
ใหญ่ก็ได้นี่
มีดดูดี ไม่ลงเฮียอะไรมาเลย โนปัดส้นตีนอะไรทั้งสิ้นดำเมี่ยม
ไม่ใช่
อ๋อนี่
อ๋อนี่ติดอยู่เสื้อปะหรือว่ามันแยกมาด้วย
ติดอยู่แล้วนี่มี
ตัวล็อกอะไรสักอย่างเป็นลวด
มันไม่มีคู่เดี๋ยวนี้มันไม่ให้คู่มือกันแล้วเหรอ
ดูชั้นสุดท้ายยัง
ของเล่น เกือบได้ละเนี่ยเกือบได้ละปืนเกือบได้ละ ก็เยอะสีมันใหม่มันหน่อย
เนี่ยปืนเราต้องมาดูกันว่า ตัวนี้สไลด์ ลูกเลื่อนได้
ไม่มีละ
แมกกาซีนถอดไหมถอดได้
ถอดได้เหรอ
แมกกาซีนถอดได้
วางตรงนี้ไว้ก่อน
ลูกปืน ออกไม่ได้นะครับ ก็คือสามารถ
นี่วางไว้
ดึงลูกเลื่อนกลับ ใส่แมกกาซีน ดันเข้า คือก็ได้ของจริงนี่มี
มื
โดยรวมโอเค
อก็ ดิบด้านๆลงสีไม่ค่อยดีนักแต่ไม่แย่
อันนี้ นึกว่าหักแต่ไม่หัก
ไม่หักนะ
มันไม่มีเดือย
อ๋อเสียบเข้าไปดิบๆงั้น
ใช่มันเสียบเข้าไปแล้วไม่รู้มันอยู่ท่าไหนด้วยเนี่ยผมจับแล้วมันหลุด
กูว่าเสียบจะตรงเป็นอย่างนั้นวะ
แต่มันไม่
อย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่งั้นมันจะใส่สายทับเนี่ยสะพายปืนไง
อ๋อนี่ไงเดือย โอ้ตกใจเลยอ่ะ
โอ้ย
เดือยมันเล็กมาก ขยับปุ๊บหลุดเลย
ไม่เป็นไรอันนี้เราไม่ขาย หักนิดหักหน่อยกูโมได้
จริงๆใส่ เหล็กเข้าไปหน่อยก็ดีนะ <laughs> มันจะได้ปลอดภัยในความชัวร์อ้าวสรุปไม่ใช่ผ้าพันปืนนะผ้าพันปืนมีอยู่แล้ว
นั่นนี่ มาดูไม่มีรูเสียบหัวไง
อ้าว
อาจจะเสียบอยู่ในนี้เลยไปเฉยๆเฮ้ยแต่สัมผัสอะไรมัน
แล้วมันจะอยู่ได้ไง
ไม่เนียบนะ
อ๋อเสียบเข้าไปที่หมวกจริงด้วยพี่ แล้วมันก็คงจะอยู่ยากนะเดี๋ยวต้องลองดูอ่ะ
งานมีความแบบว่า ไม่แน่น
ไม่แน่น
ไม่แน่นหักมาหรือเปล่าอย่าเหมือนพวกแก๊งไอ้นั่นนะ หักโชว์เนี่ยซื้อมาแล้วหักเลยอย่างเงี้ย
ซิปเปิดได้เฮ้ยกระเป๋ามันละเอียดน่าดูเลยนะ
กระเป๋าละเอียดอยู่
ว่าแต่ตัวล็อกก็เป็นพลาสติกเหมือนเดิม แหมไหนๆทำสายอันนี้เป็นลวดเป็นเหล็กแล้วก็น่าจะทำให้มันเป็นเหล็กให้หมดหรอเนาะ
ทำเลอะยังไงให้ไม่เลอะอ่ะดูดิ
<laughs>
ทำยังไงวะ
มันเลอะแบบประหลาดประหลาดนะ
มันทำยังไงวะแล้วมันไม่เลอะอ่ะทำอุตส่าห์ทำเลอะแต่ไม่เลอะ ชมพู มีไหม
เห็นไหม
ตุ่มตุ่ม แอบระบาย
นิดหนึ่ง
นิดหน่อยอ๋อแยกส่วนกันด้วย อ๋อนิ่มด้วย
แต่ว่านมนิ่ม
นมนิ่มนมนิ่ม ตัวนิ่ม ไอ้เหี้ยมันมีความแบบ ไม่เนียบอยู่ ในราคานี้ รับได้ไหมเกือบรับไม่ได้
ไหนแล้วเพ้นบนหน้าได้ไหม
paint บนหน้าโอเค paint บนหัวโอเค
เทียบกับกล่องเทียบกับกล่อง
ไม่ได้อยู่แล้วกูว่ากล่องอะแม่ง repaint
น่าจะเป็นตัวโชว์อยู่แล้วล่ะ
แม่ง repaint ดูเดี๋ยวเห็นนะมีคิ้วมีบากไอ้นี่คิ้วเต็มเลย
เฮ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะ
กูว่ากูลงเพิ่มหน่อยก็สวย
ไหนก็ไม่แย่นะ
ตรงปากแม่งต่างเลยเนี่ยตรงปากสีนี่มันจะนุดๆหน่อยนี่แม่งนิดนึง
เอ้ยแต่ก็ได้
ไม่ได้แต่แบบ
สำหรับผมถือว่าได้อยู่
แต่ถือว่าโดยรวมแบบมันได้อยู่เลยนะ
แต่ผมสงสัยไอ้หูเนี่ย
ไอหูนี่คืออะไร ก็คงเสียบอย่างนั้นน่ะ
แค่นี้เลยเหรอ
กูว่านะ จับก่อนมันไม่มีเหรอ
ไม่มี
เอาแล้วถ้ารู้ก็อย่างนี้เหรอ
นั่นไง ดูแปลกไหม ผมว่าดูแปลกนิดนึงอะ
มันแปลก มันแปลกๆโอ้นี่มี หลายสิ่งเลยนะที่อยากจะทำ
ใช่แหละน่าจะใช่เพราะมันไม่มีที่อื่นแล้วล่ะ
อ๋อมันเสียบไปเฉยๆว่ะแล้วมันก็จะไปดันเอาเองเว้ยคือมันถึงทำก้านยาวไงหรือว่ามันมี something หลุดวะ
ไม่น่าหลุดนะ
หรือว่ามันมี something ที่จะมาเสียบก้านข้างใน
ไม่มีแล้ว
เอาเป็นว่ากูก็ไม่รู้ว่า มันยังไง
อันนี้รู้สึกดี นิ้วเข้าไกลปืนเข้าโก่งเข้าไกลพอดีเป๊ะ
เข้ากันเปิน ไอ้เหี้ยตัวที่แล้วนี่ ห่างกันเป็นโยชน์เลยเฮลเกิลกู
<laughs> ตัวที่แล้วนิ้วสั้นเฉยนี่ที่ยักษ์นี่เพราะอยากรู้เลยนะว่านิ้วมันเข้าไหม
เข้าใช่ไหม
แต่โดยรวมแล้วผมว่างาน paint ยังไม่ดีอ่ะ
งาน paint ใช่งาน paint ไม่ดี
งาน paint ยังไม่ดี
ไองานวัสดุอ่ะมันพอเข้าใจได้ว่าจีนอ่ะแต่งาน
มันใหม่ไปที่มันจะเป็น
paint อ่ะมันไม่ดี
concept apocalypse ถูกไหม
แต่ไอ GD Toy เนี่ยเห็นหลายตัวแล้วนะน่าสนใจเพียบเลย
ตัว
หลายตัวเลย ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่
อันนี้ก็หายง่ายๆเลยนะ
ก็หักหักหายหายอ่ะ
magazine ปืนนะครับก็จะสามารถหายได้ฉะนั้นก็เก็บกันดีๆเพราะว่ามันแค่ ใส่เข้าไปเฉยๆมาเราประกอบวางตั้งให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
อ่ะลองดู
ลุยเลยพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูซื้อฮอตทอยมาด่าให้พวกมึงดูเอ้ยพวกคุณดูกันใครชอบใครเป็น
เมื่อก่อนฮอตทอย
ฮอตทอยพี่แอมมีเยอะนี่เมื่อก่อน
เมื่อก่อน ขายหมดแล้วครับขายแดกครับ
ทำไมถึงขายแดกวะ
ไม่รู้นะหลังๆผมว่ามัน
เฉยๆ
ผมไม่ค่อยชอบแล้วอะผมรู้สึกมันแบบ มันหนังอะ
เออเนี่ยมันติดตรงเนี้ยฮอตทอยแม่งดีแต่แม่งหนังเว้ยที่กูไม่ชอบตรงเนี้ยแหละกูอยากได้อยู่
ไม่รู้ดิ ผมไม่ชอบ แต่ paint ดีนะฮอตทอยเนี่ย paint ดี
เอา ฮอตทอยอ่ะกูอยากได้อยู่ตัวเดียวตอนเนี้ย
ฮอตทอยอะไรอะไรก็ดีไปหมดเลยแต่ว่าแบบไม่รู้หลังๆไม่ชอบก็เลยขายตัวสุดท้ายที่ขายไปรู้สึกจะเป็นตัวอะไรนะเฟรนอะ
คือ เฟรน
20 Century Boy
เออตัวนั้นที่สะพานเหล็กเขายังโชว์กันอยู่เลยนะไม่ขายเหมือนไม่ขาย
ขายไปเถอะ
เหมือนเขาไม่ขายกันก็
มีแต่คนบอกว่าตอนเสนอขายไปมีแต่คนบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบนี่คือแบบสุดยอดเลยนะเนี่ยแต่คนไทยไม่ค่อยชอบนะครับ
เออคนไทยไม่ค่อยชอบมีแต่แบบว่าคนที่ชอบการ์ตูนอ่ะจะชอบมาก
ใช่แต่ขายไปแล้ว
แล้วแต่ว่าด้วยความเป็นฮอตทอยอ่ะ แม่งราคาไม่เก็บไม่ไหว
แต่การ์ตูนครบชุดยังอยู่นะฮะใครอยากได้ติดต่อได้
เอ้ยลองติดต่อมาได้ที่เพจของพี่แอมก็ได้นะ
ได้ฮะ
Zero Pen
มีตั้งแต่เล่มพิเศษศูนย์เลยผมขี้เกียจเก็บละ
Zero
ตอนนี้จะไปซื้อหุ่นยนต์
อ๋อ
ตอนนี้ผมไปสาย
สายหุ่น
หุ่นยี่ห้ออะไรนะจอยทอยใช่
จอยทอย จอย
ผมไปสายนั้นผมชอบ
ล่าสุดจอยทอยเขาออกคอลเลกชันใหม่เป็นตัวใหม่เป็นแนวนี้แต่1:12
ต้องเสียเงินอีกแล้ว
กูพีไปแล้ว2ตัว
เรียบร้อย
เรียบร้ เดี๋ยวมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเอามาให้ดูกันแน่นอนครับ
แต่จอยทอยนี่คือเรื่องการเพ้นท์นี่คือไม่ผิดหวังเลยอ่ะ
จอยทอยดี จอยทอยดีเลยเรื่องการ paint อ๋อสะพายข้างนี้
แต่งตัวให
แต่งอ่ะพี่ เดี๋ยวนะดูตามกล่องเลยเขาแปะอะไรอ๋อเขาแปะไอ้ตรงขอบ
้ผู้ชมดู ต้องดูจากรูปนี้
ตรงสายตรงสาย ตรงสายนี่เขาแปะนี่ใช่ไหมใช่
มันเป็นสติกเกอร์หรือเปล่าพี่
มันเป็นสติกเกอร์อันเนี้ย
แล้วพี่จะแปะไปเลยปะหรือไม่ต้องแปะก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
แปะไปเลย เหรอ
เสียดายของนะ
แปะไปเลยให้มันเหมือน
เอาเก็บไว้แปะโทรศัพท์
ไม่เอางั้นแปะนี่ดีกว่า
<laughs>
แปะโทรศัพท์เลยเหรอ
มันแปะธรรมดามันผมว่ามันเสียสติกเกอร์นะอย่าพึ่งเลย ยังไม่ต้องแปะหรอกสะพายพอ
เออเหรอ
เชื่อผม
โอเคไม่ไหนแล้วไอ้เหี้ยนี่มันงงๆวะ
มันต้องเป็นเท่ๆไง
เฮ้ยพี่แอม ลงแบบลง weathering ผ้าใช้สีอะไรวะ
ถ้าเป็นผมใช้สีฝุ่นนี่
อ้าวแล้วมันจะอยู่มันก็ไม่ นี่หรอหรือว่า
ผมว่าเสื้อผ้ามันอยู่อยู่แล้วอะยังไงมันก็ติดอะ
เหรอเงี้ยไอ้ตรงอย่างเงี้ยอยากลงแบบนิดนึงอ่ะ ให้มันดูเก่าอ่ะ
หรือไม่ก็ลอง ตัวผ้าที่ผมไม่มั่นใจจริงได้บัตรมันจะไม่มันจะซึมเข้าไปแล้วมันจะ คืออย่างน้อยถ้าเกิดเป็น
อ๋อถ้าเป็นน้ำใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นฝุ่นผมว่าอย่างน้อยเรายังปัดแล้วมันก็ยังดูเป็นฝุ่นมันก็ยังติดไง
มันซึมผ้า อ๋อเข้าใจแล้ว
ต่อให้ไม่พ่นอะไรก็ตามมันก็ติด
กูเข้าใจแล้วเสร็จแล้วกูว่า
เดี๋ยวผมจับให้
อย่างที่มึงว่าแน่เลยอีหาเนี่ยอีหาตัวเนี่ยกระป๋องหนูแน่เลย
แน่นอนเพราะกระป๋องหนูไม่งั้นมันจะไม่รู้จะเกี่ยวกับอะไรนะ ขนาดเราเห็นแล้วเรายังไม่รู้เลยมันเกี่ยวกับอะไร ใส่ปืนลงทุนทางไหนวะ ดูสิ
ไม่รอด
หลอกออกไหม ไม่ออก
ไม่ออกไม่เป็นไรไม่ถือก็ได้อีเหี้ยหรือถือดีวะ เคยดูช่องของ ผมมีช่องที่ผมตามอยู่หลายคนนะพี่เขาทำหักกัน สนุกสนานกันอยู่นะมีช่องหนึ่งอะไปดูเขาได้นะถ้าอยากสนุกไปดูเขาได้นะช่องไม่บอกหรอกช่องอะไรแต่ที่เหลือไม่ต่อด้วย
เดี๋ยววางพื้นเอา
เราไม่เราจะใส่อะไรกันหมวกเหมือกจะใส่ไหม
หมวกใส่หมวกก่อนใส่หมวก
หมวกอ่ะเดี๋ยวนะเราแยกหมวกกัน
ที่เหลือมันยากไปอ่ะไม่งั้นรายการมันอาจจะ2 ชั่วโมงได้ นี่ผมว่าก็ผ่านมาเกือบชั่วโมงนะ
เฮ้ยใช่เหรอ อ่อนแรงยังอะลูก
เราไม่ค่อยมีอะไรกิน ถือตะเกียงแล้วกันนะถือตะเกียง
ตะเกียงก็ต้องมือถือหมดเลยป่ะมือที่ถืออ่ะอันนี้มันมือแบนหมดเลย
คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆ
อนาถมีความอนาถเล็กน้อยจริงๆมันต้องอ๋อมัน เปลี่ยนรูไม่ได้ใช่ไหมเข็มขัดนี้ใช่เฮียเนี่ยไม่ได้มีรูเดียว
ได้แต่ว่าไม่ได้หรอ
ไม่มีรูเดียว
ไอ้ก็เอาเป็นไฟหัวนอนก็
ไม่น่าจะเห็นอะไร
สลัวสลัวดีนะ
กูว่าเดี๋ยววางบนไอ้นั่นไม่น่ารอดว่ะวางบนแท่นหมุนนะ
มาเดี๋ยวเราไปดู
ไม่รอด ไม่รอด
ไม่รอดเหรอ
ไม่รอด
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาดีกว่า สรุปแล้วก็งานนี้ถือว่าสำหรับผม happy โอเคเลย แต่ว่า repaint แน่นอน
ใช่สำหรับผมรู้สึกมันสะอาดไปนิดนึง
แน่นอน อืม
สำหรับ งานที่เป็นออกแนวแบบวันสิ้นโลกอะนะ
อืม
มันสะอาดมากเลยอะ
อืม
มันเหมือนเพิ่งเข้ามาในโลกนี้วันแรก
ใช่ ถ้าเคลอะเท่าแบบ TA เนี่ย จะจ้าบเลย
ใช่จริงๆ
ใช่
TA เขาก็ทำดีทำไม
โอ้โห นั่นน่ะสิ
พวกนี้ถึงไม่ทำแบบนั้นบ้าง
เพราะอันนั้นเขาราคาเขาโหดอยู่ไง แล้วเขาก็เป็นดีไซเนอร์ด้วยไงเขาเป็นแบบ artist อ่ะเขาก็ค่อนข้างจะดู
อ๋อ อืม
อันนี้ตัวผิวสีผิวนี่ไม่เลอะเฮียเลยเลย ใส ๆ เลย
แต่โดยรวมแล้วก็ถ้าเป็นเอาไป repaint ก็น่าสนุกดีนะ
สนุก
สนุกดี
repaint สวยเลย
ใช่
สวยเลยแหละ
เพราะว่าด้วยกระเป๋าด้วยตัวล็อกอะไรพวกนี้ผมว่ามันโอเคเลยอะ
อืม
ทำมาค่อนข้างดีเลย
ทำได้ แน่นอนกับ Doomsday Rat ครับ ของค่าย gd toys ผมจะซื้อค่ายนี้อีก เพราะว่ามันมี
เดี๋ยวเราจะมีซีรีส์ตัวประมาณอย่างนี้มาอีกไหมฮะเขาในซีรีส์เขามีหลายตัวไหม
มันออกมาแบบปีหนึ่งตัวหนึ่งสองตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่งก็จะต้องเขาเรียกอะไรต้อง pre-order อ่ะ มันก็เลยแบบไม่ทันเขา
ก็แปลว่าก็ไปได้อีกเรื่อยๆ
ใช่เขาน่าจะผลิตออกมาแต่มีตัวหนึ่งสวยดีเหมือนกัน feel เดียวกันเลย หมวกคล้ายๆกัน
งั้นถ้าเกิดว่าอยากเห็นอยากให้เรา เขาเรียกอะไรพีทันนะฮะ
อืม
ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับ
ใช่ น่านั่นแหละ กดไลค์ Subscribe
พวกเราจะได้ขยันในการส่องเพื่อที่จะ pre-order มา
กดแชร์ กดไลค์ก็ได้ ใช่ ใช่
ให้ดูกัน
เราแกะแล้วนี่คือเราไม่ได้จะขายนะ
นะฮะ
เราแกะเราเพราะว่าผมเก็บเล่นเก็บจะหักจะเหือกอะไรผมซ่อมได้ไม่เป็นไร ก็สำหรับวันนี้เทปนี้เทป EP 3 ลาไปก่อนกับ Doomsday Art และ Rat Doomsday Rat GD Toys สวัสดีครับ
สวัสดีครับ